ยัง โอ้ โอ้ โอ้
อ่ะคุยไปเรื่อยเพราะ
อ่า
กายมันถ่ายวีโอ
อาปูเรียกปูดิ เออ เออ ปู อืม เออ โอ้ ไอ้นางสารเลยนางสารเลยนางสาร นางสารเลย อยากให้อุ้มเหรออยากให้ปู่อุ้มเหรอ ฮะ อุ้มไหมอุ้มไหม อืม อืม <laughs> เอา เออ เออ ข้าวหอมคนเก่งนะ อืม เออข้าวหอมคนเก่งนะ
เออแมว เออ
ข้าวหอมคนเก่งนะโอ้ เรียกปู่ดิปู่ ปู่ เออ <laughs> เออเป็นแมวเหรอเออไอ้อะ เสียงดังเสียงดังเอ้ยเสียงดังเลยเสียงดังเลยเสียงดังเลยลูกเสียงดังเลย อืม
หืม
เนาะข้าวหอมเสียงดังเนาะ อืมอืม เออ อยากลุกมาอยากลุกมา เอ้ย ให้ปู่อุ้มป่ะให้ปู่อุ้มน้องข้าวหอมป่ะ
ดีใจดีใจ
อื ม <laughs> เออ
เอามือออกลูก เอามือออก
อืม
เอามือออกคุยกับปู่เอามือออกเออคุยกับมือเออ
อืม อืม เออข้าวหอม <laughs> ข้าวหอมเก่งเนาะ เก่งเนาะ เออเก่งเออ ข้าวหอมเก่งเนาะคนเก่งเนาะ อืม อืม
เหมือนแมว เออ
อืม ข้าวหอมเก่งเนาะ
ปู่ไปไหนมาเนี่ยเออ
เออ เออ
พูดอะไร
อยากให้อุ้มเหรอ
พูดอะไรอ่ะอู
อยากให้อุ้มเหรอ
อู
อืม อ
อู
ู
ปูอุ้มหนูหน่อยอ่ะ
อู เรียกปู่ก่อนเรียกปู่กับปู่ ไอ้อะโอ
อื้ม
ยอยากให้คนอุ้มมั้งอยากให้คนอุ้มมั้ง อืม อยากให้คนอุ้มมั้ง
คุยซะลั่นเลย
ใช่ไหม <laughs> อะ
ฮะ
เออเก่งเก่งไอ้ก็หอม